你好大家好วันนี้มาพบกับเหล่าชื่อบิวนะคะ กับวิชาจงเหวินก็คือภาษาจีนนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งแรกนะคะ กับวิชาภาษาจีน การเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ เรื่องแรกเกี่ยวกับหนึ่งวันของฉันอ่าหนึ่งวันของฉันเนี่ยของเราเนี่ยเราทำอะไรบ้าง นะคะ อย่างเช่นตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวถ้าโรงเรียนเปิดแล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เลิกเรียนบางคนกลับมาก็จะมีเล่นเกมบ้าง ดูทีวีบ้าง จากนั้นก็เข้านอน วันนี้เราจะเรียนเป็นคำศัพท์นะคะ เราเชื่อว่าคำศัพท์พวกนี้ในหนึ่งวันของเราเนี่ย บางคนอาจจะคุ้นเคยมาบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเรียนผ่านมาบ้างนะคะ หรือว่าคุ้นหูมาบ้างนะคะ ความศัพท์วันนี้ไม่ยากนะคะ วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะอ่าทีนี้คำศัพท์ของเรานะคะก็คือ อะไร 我的一天 อ่าเมื่อกี้เราซื้อบอกไป 我的一天我ก็คืออะไรคะ ฉันใช่ไหมเตอที่แปลว่าของ อีเทียน อีก็คือหนึ่งเทียนก็คือวัน 我的一天ก็คือหนึ่งวันของฉันเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะคะอ่าที่เรามาดูดูคำศัพท์นะคะคำศัพท์ก็คือเชิงสือเชิงสือก็คือคำศัพท์คำศัพท์มีด้วยกัน一二三四五六七八九十มีอยู่ด้วยกันสิบคำนะคะคำแรกก็คือตื่นนอนตื่นนอนก็คือ ฉีฉวง ฉีฉวงตื่นนอนคำที่สอง ชื่อ อะไรคะชื่อจ่าวฟ่านชื่อจ่าวฟ่านนี่ก็คืออะไรคะกินข้าวเช้าอ่าเป็นการบอกเวลาจ่าวก็คือตอนเช้าอย่างเช่นจ่าวช่างหวานช่างอ่าจ่าวช่างก็คือตอนเช้าแต่ถ้าหวานช่างแปลว่าตอนเย็นใช่ไหมคะจ่าวแปลว่าเช้าชื่อจ่าวฟ่านกินข้าวเช้ากินข้าวเช้าเสร็จไปโรงเรียนก็คือ去学校去学校去学校ก็คือไปโรงเรียนไปโรงเรียนกินข้าวเที่ยงอ่าอู่ที่แปลว่าตอนเที่ยงนะคะอู่ชื่ออู่ฟ่านชื่ออู่ฟ่าน อ่าชื่ออู่ฟ่านก็คือกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเสร็จเลิกเรียนเลิกเรียนก็คือฟ่างเฉว ฟ่างเฉวฟ่างเฉวก็คือเลิกเรียนต่อไปกินข้าวเย็นเมื่อกี้เราจะบอกว่าจ่าวช่างตอนเช้าหวานช่างต้องเป็นอะไรคะตอนเย็นชื่อหวานฟ่านชื่อหวานฟ่านกินข้าวเย็น ต่อไปกินข้าวเสร็จทำการบ้าน จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่ อ่า จั่วจั่วเย่ก็คือทำการบ้าน จั่วที่แปลว่าทำนะคะ จั่วเย่ก็คือการบ้าน จั่วจั่วเย่ก็คือทำการบ้าน ต่อไปนอนหลับ นอนหลับก็คือ睡觉睡觉นอนหลับ ฉีจ่าว อาบน้ำ ฉีจ่าว อาบน้ำ ต่อไปดูโทรทัศน์อะไรคะ 看电视看电视ก็คือดูโทรทัศน์นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราซื้อให้หนูฝึกออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เกินเราชื่อตูตูอีเปียนนะคะ ข้อหนึ่ง ฉีจ่าว ใช่ไหม ข้อหนึ่งฉีจ่าวไหมคะ ไม่ใช่ ข้อหนึ่งก็คืออะไร ฉีฉวง อ่า ฉีฉวงก็คือตื่นนอน ต่อไปคำที่สอง ชื่อจ่าวฟ่าน ชื่อจ่าวฟ่านก็คือกินข้าวเช้า 睡学校睡学校ไปโรงเรียน ชื่ออู่ฟ่าน ชื่ออู่ฟ่าน กินข้าวเที่ยง 放学เลิกเรียน ชื่อหวานฟ่าน ชื่อหวานฟ่าน กินข้าวเย็น จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่ ทำการบ้าน 睡觉睡觉นอนหลับ ฉีจ่าว ฉีจ่าว อาบน้ำ 看电视看电视อ่าทีนี้นักเรียนลองดูนะคะ รูปภาพนี้เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ สื่อถึงอะไรคะ อ่า ฉีฉวง ฉีฉวงก็คือตื่นนอนใช่ไหมคะ อ่า ตื่นนอนแล้วยังไงต่อ ชื่อฟ่าน อ่า ทีนี้เราซื้อไม่ได้ระบุว่าเขากินข้าวเวลาไหนนะคะ แค่ชื่อฟ่าน ชื่อฟ่านก็คือกินข้าว แต่ถ้ากินข้าวเช้าก็จะเป็นชื่อจ่าวฟ่าน ตอนเย็นก็จะเป็นชื่อหวานฟ่าน ตอนเที่ยงก็จะเป็นชื่ออู่ฟ่านนะคะ บอกแค่เวลา ต่อไปเขากำลังไปโรงเรียนก็คือ 睡学校睡学校ก็คือไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเสร็จยังไงยิ้มหน้าบานมาเลยก็คืออะไรคะ เลิกเรียน เลิกเรียนก็คือ放学放学เลิกเรียน อ่า เลิกเรียนเสร็จทำการบ้าน จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่ ทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จนั่งดูทีวีก็คืออะไรคะ看电视看电视ดูทีวีหรือว่าดูโทรทัศน์นั่นเอง นะต่อไปเป็นการนอนหลับนะคะ นอนหลับก็คือ睡觉睡觉นอนหลับ ทีนี้เราซื้อมีการตอบคำถามนะคะ ก็คือเจิ้งเชี่ยหุยตาถูเพียวเว่นถีก็คือตอบคำถามจากรูปภาพนั่นเองนะคะ อย่างเช่น รูปที่หนึ่งเป็นการทำการบ้าน รูปที่สองเลิกเรียน รูปที่สามเพิ่งตื่นนอนเลย รูปที่สี่กินข้าว รูปที่ห้ากำลังนอนหลับ รูปที่หกดูโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ทีนี้ให้หนูตอบคำถามลงไปว่าข้อหนึ่งเนี่ย ทำการบ้านเนี่ยภาษาจีนว่ายังไงคะ อย่างเช่นอะไรคะจั่วจั่วเย่ใช่ไหมทำการบ้านให้หนูใส่คำศัพท์ลงไปจั่วจั่วเย่แล้วก็คาบถัดไปนะคะ เราซื้อก็จะมาเฉลยนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบนะคะ หกข้อ วันนี้บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ เจอกันคาบถัดไปนะคะ